พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตอนพระจักราวตารรอบปฐมทัศน์ ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรทอดพระเนตรวิดิทัศน์เบื้องหลังการจัดการแสดงโขนและทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตารรอบปฐมทัศน์ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งเพื่อร่วมสืบสานรักษาต่อยอดศิลปวัฒนธรรมของชาติและแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยได้คัดเลือกตอนพระจักราวตารอันเป็นตอนที่แสดงกฤษฎาภินิหารของพระจักราหรือพระนารายณ์ที่อวตารลงมาเป็นพระรามโอรสของท้าวทศรถกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยาเพื่อปราบฝ่ายอธรรมเปรียบประดุจพระราชวงศ์จักรีที่ผดุงความสุขความสงบให้กับประสบกนิกรชาวไทยตลอดมาซึ่งนอกจากการแสดงที่วิจิตรงดงามที่แสดงโดยนักแสดงเยาวชนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกและฝึกซ้อมจากครูผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์จนมีฝีมือการร่ายรำอันงดงามถูกต้องตามจารีตแล้วยังจะได้รับฟังการบรรเลงดนตรีและขับร้องเพลงไทยอันไพเราะรับชมความวิจิตรของเครื่องแต่งกายอันประณีตที่จัดสร้างขึ้นเพื่อการแสดงโขนที่ยิ่งใหญ่บนเวที เมื่อทอดพระเนตรการแสดงจบแล้วพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตกรรมการดำเนินงานจัดการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพกราบบังคมทูลเบิกผู้แทนคณะทำงานและนักแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลรองประธานกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ผู้ที่สนใจสามารถรับชมการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตอนพระจักราวตารได้ระหว่างวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนถึงวันที่ แปด ธันวาคมนี้ซื้อบัตรได้ที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา